สายตา ดุจดังเหยี่ยวความไวดุจดังปีศาจเท้าไวดุจดังสุนัข <laughs> อ่ะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะสนุกสนานกันยามเช้าสักนิดนึงแหมและที่นี่นี่มีคณะศรัทธามาเดินตามกันเต็มเลยนะเดี๋ยวไม่รู้จะเดินไปถึงกี่เมตรเนี่ยเดินไปกี่เมตรจ้าคุณพี่ อ้าวขอนมน้ำขนมหน่อยลูกมาเร็วหน่วยกู้ภัยเข็นมาไวๆเลยเข็นไปเลยเข็นมาเลยเข็นมาเลยลูกเข็นไปใกล้เลยยังไม่ต้องยก ไปให้คุณยายเอาขนมให้หมดเลย เอานมไป4 แพ็คเลยคุณยายเมื่อวานก็ได้จำได้เดี๋ยวเอาไปอีกวันนี้นะหายสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ แล้วเท้าทำไมถึงขาขาดไปข้างหนึ่ง
ตัดเบาหวาน
ตัดเบาหวานเอาขอให้แข็งแรงคุณแม่เอาไปกินเป็นยา นี่ก็ฮะท่านออกถนนแล้วนะฮะ นี่ฮะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก่อนมาช่วยงานก็มานั่งเคาะหัวกันก่อนรับพรกันก่อนนะฮะ วันนี้นี่แดดนะฮะดีจริงๆนะสังเกตพระอาทิตย์นะท่านผู้ชมฮะโอ้โหเป็นไงฮะเต็มจอเลยพระอาทิตย์ แหมวันนี้นี่บอกได้เลยว่าเหงื่อตกแน่นอน นี่ก็เป็นรถนะฮะหน่วยกู้ภัยนะครับหลายๆหน่วย อาสาสมัครหลายๆหน่วยนะฮะ มาจอดสแตนบายกันริมถนนเพื่อที่จะขนน้ำขนนมขนขนมต่างๆไปจัดตั้งโรงทานนะฮะ มาก็มีกู้ภัยนะฮะนากลาง สมาคม สงเคราะห์การกุศลมาด้วยโอ้มีหลายหน่วยนะวันนี้นี่ ต้องบอกว่า หน่วยกู้ภัยนี่หลายหน่วยเลยนะฮะ ก็ในเส้นทางเนี่ยนะครับก็ต้องปิดปากด้วยลูกเอ้ย ในเส้นทางต้องบอกว่าให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันนะครับแล้วก็อย่านำปัจจัยมาถวาย นะครับผ้าเสื่อเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยไม่ต้องเอามาปูเลยนะฮะ เพราะว่าท่านได้ลั่นวาจาไว้แล้วฮะจะไม่เหยียบผ้าเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์หลายเหตุการณ์กันมากมายจริงๆนำเสนอบ้างไม่ได้นำเสนอไปบ้างนะฮะ จริงๆก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นความศรัทธาหรือว่าเป็นความจงใจนะที่จะทำให้ท่านอาบัติ แล้วก็ทำให้ต้องมีอาสาสมัครเนี่ยลูกศิษย์เนี่ยเป็น10 คนนะฮะเป่าประกาศกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นโอ้ใช้รถเครื่องขยายเสียงจากรถกู้ภัย นะฮะ เดินบอก ใช้โทรโข่งก็บอกโอ้โหหลายคนเลยเป็นโหเกือบ10 คน แต่ก็ยังไม่มีใครฟังกันไม่มีใครเชื่อกันนะฮะจนเกิดเหตุการณ์บานปลายกันขึ้นมา ท่านก็เลยบอกว่าไม่เหยียบแล้วผ้านะครับเสื่อปูท่านก็ไม่เหยียบอ่ะแต่ใครมาปูนั่งกันนะฮะนั่งรอกันนะปูนั่งได้ แต่ไม่ต้องมาปูให้ท่านเหยียบนะฮะ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ มาแล้วนี่ฮะคือ EP ที่2ของเช้าวันนี้ มาสักครู่นี้ก็รับพรกันไปแล้วนะฮะ EP ที่1นะครับรับพรจากหลวงตาบุญชื่นกันไปแล้ว ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยยกเลยจ้ะ ยกขึ้นเลย
ให้เอาไปเป็นน้ำมันต์เอาไปเลยนะครับยาขวดขวดเป็นน้ำมันต์
ก็เป็นภาพบรรยากาศฮะมี เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจิตอาสาต่างๆเนี่ยมาเดินนะครับเป็นลูกศิษย์ นะครับคอยหยิบจับสิ่งของ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจ ที่รับชม Facebook Live ผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะขณะนี้เนี่ย 7:07 น.วันศุกร์ที่ 23 เมษายน หลวงตาบุญชื่นท่านเริ่มเดินธุดงค์ออกจากวัดทรงธรรมบรรพตนะฮะ ก็มีท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดมา เดินมาส่งนะฮะ แล้วนี่ต้องบอกว่าตั้งแต่หัวบันไดศาลาเนี่ยนะฮะ ไปสุดลูกหูลูกตาจนถนนเลยนะครับ <laughs> ขอเดินหน่อยนะครับแม่โทษทีนะแม่นะ ยกขึ้นเลยนะครับยกเลย แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยดิว นะครับหลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะฮะท่าน ก็เริ่มออกจาริกธุดงค์ต่อแล้วนะครับแล้วก็แหมต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับ ก็มี จากสมาคม ร่วมใจสงเคราะห์การกุศลนะฮะแล้วก็มี ของ หน่วยกู้ภัยนเรศวรนะครับ จุดอำเภอนาวัง นี่ก็มาช่วยกันเนี่ย2 วัน 3 วันแล้วนะครับมากันตั้งแต่ตี 4 ตี 5กลับกันดึกๆดื่นๆ โอ้โหแบกน้ำยกน้ำกันตลอดทั้งวันแดดเปรี้ยงๆนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยทุกๆคนด้วยนะฮะหลายๆหน่วย ไม่ใช่มีแค่หน่วย2หน่วยนะฮะมีหลายหน่วยมากที่มาช่วยกันนะฮะ อ๋อพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับก็มาส่งหลวงตาบุญชื่นนะฮะ ไม่ต้องกราบนะครับไม่ต้องกราบเดี๋ยวได้บุญเยอะนะฮะไม่ต้องกราบ เดี๋ยวได้บุญเยอะ เอ้า
เดี๋ยวกลับมาใหม่หลวงปู่เขาคงไม่ให้เข้าหรอกอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เข้าแหละ
จะรีบกลับไปไหนจะรีบกลับไปไหน
ไปหาพ่อ
กลับวันนี้เลยไหม
98 ปี
โอเค
ท่านรอลูกสาว
เดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะครับคนนี้คือชาลีนะครับ จากจังหวัดน่านนะฮะแม่ก็มา เป็นลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่นกินข้าววัดนอนศาลาวัดอยู่ด้วยกันวันนี้จะกลับซะแล้วโอ้โหดีใจจริงๆนะฮะที่จะได้ไปกักตัวก่อนเป็นคนแรก <laughs> หยอกกันนะฮะ เนี่ยเป็นไง390โอเคไหม390
อะไร
เนี่ย
อ๋อ
แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆเอาอีกประมาณ 62.5 เมตรนะฮะจะถึงแล้วถนนใหญ่ สายตาผมนี่วัดเป็นดิจิตอลเลยนะ
ตัว FC เป็นตัวจีบแล้ว ฮะ คำนวณเองไงเนาะ
คำนวณนะฮะผมนี่เป๊ะฮะสายตา ดุจดังเหยี่ยวความไวดุจดังปีศาจเท้าไวดุจดังสุนัข <laughs> และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะสนุกสนานกันยามเช้าสักนิดนึงแหมแล้วที่นี่นี่มีคณะศรัทธามาเดินตามกันเต็มเลยนะเดี๋ยวไม่รู้จะเดินไปถึงกี่เมตรเนี่ยเดินไปกี่เมตรจ้าคุณพี่
นม
อ้าวขอนมน้ำขนมหน่อยลูกมาเร็วหน่วยกู้ภัยเข็นมาไวๆเลยเข็นไปเลยเข็นมาเลยเข็นมาเลยลูกเข็นไปใกล้เลยยังไม่ต้องยก อ้าวไปให้คุณยายเอาขนมให้หมดเลย เอานมไป4 แพ็คเลยคุณยายเมื่อวานก็ได้จำได้เดี๋ยวเอาไปอีกวันนี้นะหายสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ แล้วเท้าทำไมถึงขาขาดไปข้างหนึ่ง
ตัดเบาหวาน
ตัดเบาหวานเอาขอให้แข็งแรงคุณแม่เอาไปกินเป็นยา นี่ก็ฮะท่านออกถนนแล้วนะฮะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก่อนมาช่วยงานก็มานั่งเคาะหัวกันก่อนรับพรกันก่อนนะฮะ วันนี้นี่แดดนะฮะดีจริงๆนะสังเกตพระอาทิตย์นะท่านผู้ชมฮะโอ้โหเป็นไงฮะเต็มจอเลยพระอาทิตย์ แหมวันนี้นี่บอกได้เลยว่าเหงื่อตกแน่นอน นี่ก็เป็นรถนะฮะหน่วยกู้ภัยนะครับหลายๆหน่วย อาสาสมัครหลายๆหน่วยนะฮะ มาจอดสแตนบายกันริมถนนเพื่อที่จะขนน้ำขนนมขนขนมต่างๆไปจัดตั้งโรงทานนะฮะ
เอามาให้ใครให้ยัง
มาก็มีกู้ภัยนะฮะนากลาง สมาคม สงเคราะห์การกุศลมาด้วยโอ้มีหลายหน่วยนะวันนี้นี่ ต้องบอกว่า หน่วยกู้ภัยนี่หลายหน่วยเลยนะฮะ ก็ในเส้นทางเนี่ยนะครับก็ต้องปิดปากด้วยลูกเอ้ย ในเส้นทางต้องบอกว่าให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันนะครับแล้วก็อย่านำปัจจัยมาถวาย นะครับผ้าเสื่อเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยไม่ต้องเอามาปูเลยนะฮะ เพราะว่าท่านได้ลั่นวาจาไว้แล้วฮะจะไม่เหยียบผ้าเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์หลายเหตุการณ์กันมากมายจริงๆนำเสนอบ้างไม่ได้นำเสนอไปบ้างนะฮะ จริงๆก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นความศรัทธาหรือว่าเป็นความจงใจนะที่จะทำให้ท่านอาบัติ แล้วก็ทำให้ต้องมีอาสาสมัครเนี่ยลูกศิษย์เนี่ยเป็น10 คนนะฮะเป่าประกาศกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นโอ้ใช้รถเครื่องขยายเสียงจากรถกู้ภัย นะฮะ เดินบอก ใช้โทรโข่งก็บอกโอ้โหหลายคนเลยเป็นโอ้โหเกือบ10 คน แต่ก็ยังไม่มีใครฟังกันไม่มีใครเชื่อกันนะฮะจนเกิดเหตุการณ์บานปลายกันขึ้นมา ท่านก็เลยบอกว่าไม่เหยียบแล้วผ้านะครับเสื่อปูท่านก็ไม่เหยียบอ่ะแต่ใครมาปูนั่งกันนะฮะนั่งรอกันนะปูนั่งได้ แต่ไม่ต้องมาปูให้ท่านเหยียบนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ และนี่ฮะคือ EP ที่2ของเช้าวันนี้ เมื่อสักครู่นี้ก็รับพรกันไปแล้วนะฮะ EP ที่1นะครับรับพรจากหลวงตาบุญชื่นกันไปแล้ว ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยยกเลยจ้ะ ยกขึ้นเลย
ให้เอาไปเป็นน้ำมันต์ออกไปเลยครับแกจะขวดเป็นน้ำมันต์
ก็เป็นภาพบรรยากาศฮะมี เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจิตอาสาต่างๆเนี่ยมาเดินนะครับเป็นลูกศิษย์ นะครับคอยหยิบจับสิ่งของต่างๆ คอยช่วยกันดูนะฮะว่าจะมีเงินมาถวายหรือเปล่า ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยนะครับใครมีของถวายยกเลยครับไม่ต้องกราบท่านนะครับ ยกขึ้นเลยครับไม่ต้องกราบท่านนะฮะ โอ้โหนี่ฮะคุณแม่นำนมมาถวายโอ้โห อ้าวยกสองมือเลยครับคุณแม่สาธุครับสาธุ โอ้อ้าวพนมมือเลยครับตัวเล็กเลย สาธุ ก็ต้องช่วยกันดูนะฮะ
น้ำจากน้ำมนต์เนาะสักขวดสองขวดระวางไว้นะคะรถสกัดมาน้ำแบบนี้คนสักขวดสองขวดนะคะ
แม่อาจารย์กายเนี่ยมานั่งรอเลยนะฮะ ก่อนจะออกไปเป่าประกาศใช้โทรโข่งตัวเดิม แหมหลายคนก็มองว่าเป็นฤาษีไม่ใช่นะฮะนี่อาจารย์กายลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่น นี่ขับรถคู่ใจเขาอยู่เนี่ยคันนี้นะฮะ แหมมียันกดเลย นี่เวลานอนนะฮะหลวงตาเข้าวัดไหนเนี่ยอาจารย์กายก็จะไปปักกดอยู่ตามป่าช้านะฮะตามเมน นอนกด แหมเป็นผู้ ที่ติดตามหลวงตาบุญชื่นแล้วก็ถือศีลด้วยนะคนนี้ไม่ธรรมดา
ขนมนมไหม
มานะฮะ หลายคนหลายท่านก็สอบถามว่าหลวงตาจะผ่านบ้านนั้นบ้านนี้ไหมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็อยู่กัน ในเขตตำบลวังทองนะครับ เดี๋ยวก็จะมุ่งหน้าสู่บ้านนาวังนะครับแล้วก็ไปเขตอำเภอนากลางนะครับ แต่ว่าจะเดินธุดงค์ถึงไหนอย่างไรเนี่ยให้ติดตามกันนะครับเพราะว่าหลวงปู่ท่านก็เดินธุดงค์ท่านไม่ได้ขึ้นรถ บางคนบอกเมื่อไหร่จะถึงกี่โมงแหมตอบไม่ได้นะฮะ ก็ต้องรออัปเดตกัน อ้าวเหยียบมาหน้าหน่อยเหยียบมาข้างหน้าหน่อยเพราะท่านไม่เหยียบเสือเหยียบขึ้นมาข้างหน้าได้เหยียบเลยเดี๋ยวกู้ภัยช่วยบอกหน่อยให้เขาเหยียบข้างหน้า
นะคะระวังนะคะ
ยังน้ำบอก
ด้านหลังนะคะ
พี่บอกเลยบอกให้ข้างหน้าวิทยุบอกข้างหน้าให้บอกดอกเหยียบลงมาเดี๋ยวท่านเหยียบเสือ เพราะท่านไม่เหยียบนะ
น้ำอะไรเราไปบูชาต่อที่บ้านค่ะน้ำ
อาสา
น้ำมนต์สักขวดสองขวดนะคะ
ที่นำหน้านะครับ ท่านจะไม่เหยียบเสื่อเหยียบผ้านะครับ ถ้าใครนั่งไกลให้ขยับมาข้างหน้านะครับ แจ้งด้วยครับให้แจ้งด้วย
แหมก็ยังมีหลายคนนะไม่ใส่หน้ากากอนามัยกันนะแล้วข้างหน้านี่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนเรศวรเนี่ยวิ่งแจกกันอยู่นะฮะ
กำชับใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับผม
โอ้โหวิ่งแจกหน้ากากอนามัยกันอยู่นะฮะข้างหน้าเนี่ยหน้ากันหลายคนวันหนึ่งแจกเป็น10 กล่องนะฮะไม่น้อยนะ
กระเป๋าหน้ากากอนามัยนะครับ ถ้าใครพายกระเป๋า ให้เอาออกนะครับ
นั่นแหละครับปิดแป๊บเดียวครับปิดแป๊บเดียวโอ้นั่นแหละครับนั่นแหละ
ฝากอาสานำหน้ากำชับด้วยนะครับผม
สวัสดีทุกท่านที่ติดตามผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะยก2มือเลยครับพ่อยก2มือเลย ยกเลยครับยกเลยยกได้ยกเลยสาธุ
เสร็จแล้ววางไว้เลยค่ะน้ำวางได้เลยนะคะ คนมากินด้านหลังนะคะจะเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดเนาะ
แล้ววิวทิวทัศน์ข้างหน้านี่สวยงามจริงๆฮะโอ้โหทิวเขาเอา capture กันไว้ก่อนเลยแชะฮะ เอ้าเจอคนท้องอีกแล้วนะฮะ
รถจะกลับ
โอ้โห
ขนม
ด้านหลัง
นม
คนท้องนะฮะเดี๋ยวเอาคนท้องจัดให้หน่อยครับพี่ๆกู้ภัยนมให้หน่อยผลไม้ให้หน่อยครับ
ก็เอาไปแพ็คก็ได้นะคะ
นี่ฮะก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.นาวังนะฮะมาอำนวยความสะดวกกันวันนี้ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยหลายๆหน่วยนะฮะ ไม่จะเป็นหน่วยกู้ภัยร่วมใจ นะครับ กู้ภัยนากลางแล้วก็กู้ภัยนเรศวร
แบบ แล้วขวด
กู้ชีพกู้ภัยเลยก็ยังอยู่นะเมื่อสักครู่นี้เห็นแวบๆอ้าวก็ยังมาช่วยงานกันนะเป็นจิตอาสา โอ้นี่ฮะคนพิการนะฮะนั่งวีลแชร์มารอกราบไหว้ขอพร อ้าวเอานมให้อีกด้วยหลวงตาสั่งนะฮะโอ้
กล้วย ยังไม่ เครื่องไม่ทำ
เหรอ
วางเลยครับ
นี่ฮะโอ้โหเนี่ยนั่งกันรอกันอยู่หน้าบ้านนะครับทั้งขนมนมเนยน้ำดื่ม เพียบพร้อมจริงๆ เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยว ท่านฉันก่อนให้ท่านฉัน ยกสองมือเลยครับไม่ต้องกราบนะครับ
ค่ะ ยกครับยกไว้ครับ ค่ะน้ำมนต์รับจากที่บ้านนะคะ
ก็ฝากพี่น้องนะฮะสื่อมวลชนทุกท่านหรือไม่จะเป็นสื่อโซเชียลต่างๆ Facebook Live นะฮะที่ ลงเรื่องราวต่างๆนะครับในความศรัทธาของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยก็ขอให้ประชาสัมพันธ์กันด้วยหลวงปู่ฮะฝาก อย่านำเงินนะฮะอย่านำทองนะฮะปัจจัยเนี่ยมาถวายหลวงตาท่าน แล้วก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะฮะ เข้ามาอีกเข้ามาใกล้ๆท่านเนี่ยเข้ามาใกล้ๆครับเอาละครับอย่ากราบนะ อ๋อรถเสียครับ อ๋อเราจะเข้าบ้าน พ่อเลยเลี้ยวเขาเลยครับ โอ้ฮะลูกเด็กเล็กแดงนะฮะมานั่งกันนะครับ แหมนำขนมนำนมมาถวาย แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ
ถวายระวังนะครับถวายระวังนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ แล้ววันนี้ทั่วไทยนิวนี่นำเสนอเรื่องราวอย่างต่อเนื่องนะฮะทุกวัน ดูฟรีไม่มีโฆษณานะฮะ
แจ้งอาสาข้างหน้านะครับ ที่ตรวจข้างหน้า ให้เช็คดู ที่มีน้ำซ้อนกันนะครับ เช็คดูดีๆนะครับ
ถือในมือบางทีกำในมือ
ให้เช็คเรื่องปัจจัยนะครับเผื่อมี
เมื่อวานเจอเยอะ
ซ่อนไว้
ยกสองมือเลยครับยกของประเคนเลยครับยกเลยครับ ขอบคุณครับนั่นแหละครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ ก็นี่คือ การนำเสนอเรื่องราวของความศรัทธานะฮะ ที่มีต่อหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธ ต้องบอกว่าสมัยนี้เนี่ยพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยนะฮะ ไม่รับปัจจัยนะครับไม่สวมใส่รองเท้าไม่ขึ้นรถขึ้นเรือ ไม่ยึดติดยศถาบรรดาศักดิ์นะฮะ แหมมีน้อยเหลือเกินนะครับ
ยกน้ำรอถวายเลยครับยกน้ำรอถวายครับ ยกรอถวายเลยครับนั่งตัวตรงๆไม่ก้มกราบนะครับ
ยกสองมือเลยครับยกขึ้นเลยฮะ ยกสองมือเลยครับยกขึ้นฮะวางโทรศัพท์ยกสองมือก่อนจ้า นั่นแหละครับอ้าว ยกสองมือประเคนของมือเดียวปะโถเอ้ยเมื่อกี้อุตส่าห์บอกให้ยกสองมือ
ถวายระวังเลยครับ อีกแมสนะครับ
พ่อหน้ากากอนามัยด้วยพ่อออกก่อนเลยออกห่างก่อนเลยออกห่างไปก่อนเลยอ้าวหน้ากากอนามัยไม่มี แม่ไม่ดูคนอื่นเขาเลยว่าเขามีใส่กันหรือเปล่า
ต่อที่บ้านได้
เดี๋ยวเอาเชื้อโรคมาติดชาวบ้านเขาอีกนะฮะ
กำชับด้วยนะครับ ข้างหน้านะครับหน้ากากอนามัยครับเจอหลายรายแล้วครับ
โอ้แล้วเด็กมันหรือมาทีหลังน่าจะมาทีหลัง เพราะว่าเด็กเนี่ยเดินดูแล้วนะหน่วยกู้ภัยเนี่ยเดินแจกหน้ากากอนามัยกันแล้ว แต่น่าจะพอหลวงตาใกล้จะมาก็จะวิ่งออกมาจากบ้านนี่ฮะวิ่งออกมาจากรถ เนี่ยฮะจะเป็นแบบนั้นนะฮะ แล้วนี่ก็ภาพบรรยากาศนะฮะเช้าวันนี้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยทุกๆหน่วยที่มาอำนวยความสะดวกกันนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะวันนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มานะฮะหลายหน่วยงาน เดี๋ยวเราจะมาดูฮะว่าเขาทำงานกันยังไงนะฮะนี่หน่วยกู้ภัยก็เข็นรถเข็น นะครับ คอยเก็บน้ำเก็บขนมนมเนยต่างๆนะฮะ และนี่น้องๆหน่วยกู้ภัยก็กำลังยกน้ำขึ้นรถอยู่นี่รถตู้ก็นำมาใส่กันนะเดี๋ยวก็จะนำไปบริจาคตามจุดต่างๆนะฮะ นะหน่วยกู้ภัยนี่รถตู้นี่มาทำเป็นรถขนน้ำกันหมดวันนี้โอ้โหสุดยอดนะฮะ แล้วหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยก็มาเดินเนี่ยที่เดินนี่ไม่เดินทำอะไรนะมาเดินเขายกน้ำกันนะฮะนี่มาเก็บตกยกน้ำ ต้องบอกว่าวันนี้นี่ พี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ น้องๆหน่วยกู้ภัยหลายๆหน่วยเนี่ยมาช่วยกันอย่างขมักเขม้นนะฮะ โอ้โหนี่สุดยอดจริงๆวันนี้นี่รถมาหลายคันเลยนะฮะ นี่สมาคมร่วมใจสงเคราะห์การกุศลมาสักครู่นี้ก็เป็นกู้ภัยนากลางนะฮะและก็กู้ภัยนเรศวรโอ้หลายหน่วยจริงๆนะฮะ อ่ะก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตปิดเบรกนี้กันไว้ก่อนสวัสดีทุกท่านครับ